ในส่วนของคณะจิตวิทยานะคะ เราก็จะทำเรื่องของนวัตกรรมเพื่อสังคมเนี่ยผ่านในช่องทางของการเรียนการสอน การวิจัยแล้วก็การบริการวิชาการนะคะ โดยรูปแบบการเรียนการสอน เราพยายามที่จะใส่ทักษะให้กับนิสิตของเรา ไม่ใช่เฉพาะด้านวิชาการ แต่เป็น soft skill ทั้งภาวะผู้นำนะคะ การแก้ปัญหาการตัดสินใจ และการสร้างสุขภาวะต่างๆ ในส่วนของการวิจัยนะคะ งานวิจัยของคณะจิตวิทยาก็จะพยายามที่จะสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมโดยต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของการบริการวิชาการเป็น lifelong learning ให้กับคนทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะเรื่องของการให้บริการวิชาการผ่านศูนย์ต่างๆ ทางด้านการบริการวิชาการ 3 ศูนย์ของเรานะคะ ศูนย์แรกจะเป็นศูนย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวัดการประเมิน ซึ่งก็จะถนัดในเรื่องของการพัฒนา และให้บริการในเรื่องของการวัดการประเมิน ทักษะหรือพฤติกรรมต่างๆ หรือความสามารถด้านต่างๆ ของมนุษย์ อีกศูนย์หนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ศูนย์ที่ให้บริการในเรื่องของ wellness นะคะ ในเรื่องการให้บริการด้านการปรึกษา ซึ่งเป็นที่ต้องการมากของสังคมไทยในปัจจุบัน นอกจากจะเป็นการให้บริการให้คำปรึกษาแบบเจอหน้ากันแล้ว เรายังเพิ่มในเรื่องของ telecounseling รวมทั้งเรื่องของ hotline เพื่อที่จะทำให้ครบวงจร ส่วนศูนย์ที่ 3 เป็นศูนย์ใหม่ได้รับการสนับสนุนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เป็นศูนย์ที่จะเป็นศูนย์กลางเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการมนุษย์ทุกช่วงวัย และการเปลี่ยนผ่านในแต่ละวัย ช่วยกันบริจาคเงินขอแค่ 104 นะคะ 100 กับ 4 บาท เพื่อความสุขของประชาชนชาวไทย แล้วก็ประโยชน์สุขของประเทศชาติโดยรวมค่ะ